สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Blooming Color วันนี้เราพาทุกคนมาบ่อน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่เป็นทางเข้าของบ่อน้ำพุร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ มีต้นไม้รอบๆทางค่ะ ร่มรื่นสุดๆ ตอนนี้เราก็ถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกอุณหภูมิแต่ละวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ เดี๋ยวเราขอไป เอ่อ แช่น้ำร้อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเจอค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่บ่อครอบครัวนะคะ Family Pool น้ำก็ร้อน แต่ว่าไม่ได้ร้อนควันขึ้นมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแช่น้ำสักครู่นะคะ
ไม่ร้อนขึ้นมันเป็นที่เหรอ เราที่เอาทำอะไร
ยิ่งของเลย
ต่างใจ
น้ำใสมากเลย
ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ที่บ่อน้ำพุร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่ มีนวดแผนไทยด้วยนะคะ นวดเท้า นวดน้ำมัน แล้วก็นวดเพื่อสุขภาพค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าเราจะไปถ่ายคลิปที่อื่นกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ และที่บ่อน้ำพุร้อนคลองท่อมนะคะ มีนวดแผนไทยด้วยค่ะ มีทั้งนวดไทย นวดเท้า แล้วก็นวดน้ำมันค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง Blooming Color ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ